สวัสดีครับอาจารย์ตั้มวรพลเสน่ห์ดีครับ Facebook อาจารย์ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผม สื่อวรพลเสน่ห์ดีเลยครับ
เป็นชาวอำเภอ
อำเภอกูแก้วครับผม
จังหวัด
อุดรธานีครับ
เพลงนี้แต่งไว้นานหรือยังครับ
เมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว
เพลงนี้แต่งไว้เมื่อ6 ปีที่แล้วเข้าไปฟังใน เพลงเขามัทรีครับนี่คือปลายปากกาของอาจารย์ตั้มวรพลดนตรีอาจารย์น้ำวายล้อมเดชนะครับดนตรีเป็นเพลงที่เป็นไวรัลตอนนี้
ครับผม ครับผม
สวัสดีครับสวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับกับบทเพลงที่เป็นกระแสไวรัลใน TikTok ที่ดังมากมาวันนี้ครับ มาพบกับครูเพลงคนแต่งเพลงนี้เรื่องราวบทเพลงที่มัน เนื้อหา สุดๆครับ ซึ่งเกี่ยว กับเพลงนี้มาฟังสวัสดีครับอาจารย์ตั้มวรพลเสน่ห์ดีครับ Facebook อาจารย์ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผม สื่อวรพลเสน่ห์ดีเลยครับ
เป็นชาวอำเภอ
อำเภอกูแก้วครับผม
จังหวัด
อุดรธานีครับ
เพลงนี้แต่งไว้นานหรือยังครับ
เมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว
เพลงนี้แต่งไว้เมื่อ6 ปีที่แล้วครับนี่แหละครับถึงเขาบอกว่าเพลงมันถึงเวลาทำงานถ้าเพลงทำงานมันทำงานของมันเองณเวลานี้เพลงเขามัทรีปล่อยในช่องทาง YouTube จอนนี่มือปราบอินดี้ Official เป็นที่เรียบร้อยนะครับทางค่ายจอนนี่มิวสิกฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปฟังไปชม MV ด้วยนะครับเป็นบทเพลงที่เพราะมากและในแผ่นเสียงของ TikTok ยอดคนเล่นวิดีโอเพลงนี้อยู่ที่ 600,000 กว่า คนเล่นคลิปนี้นะครับ 600,000 ภายในเวลาแค่เพียงแค่7 วันนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ในส่วนของการไปเอา CapCut มาตัดต่อตอนนี้แทบจะ 700,000 กว่าวิดีโอซึ่งมันเป็นไวรัลมากแต่บังเอิญมันเป็นเพลงอีสานก่อนหน้านั้นมีเพลงที่เป็นไวรัลเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาที่แต่มันเป็นเพลงภาคกลางชื่อเพลงบุษบาบุษบาโด่งดังมากครับณเวลานี้เป็นเขามัทรีเขามัทรี เรื่องราวเพลงนี้ อาจารย์แต่งจากความหมายมันสื่ออะไรครับ
ผมจะสื่อถึงความหมายของความฮักในสมัยนี้ครับมันจะแตกต่างจากในชาดก 100% นั่นสินะครับ
อ๋ออันนี้คือชาดกกันที่เท่าไหร่ครับ
กันที่10ครับผมนี่สื่อชาดกว่าสักกบัตหรือสักกบันครับ
มอบความรู้ให้กับน้องๆหน่อยครับ
ครับผม
ชาดกมีทั้งหมดกี่กัน
จริงๆมันมีทั้งหมด13กันครับ มันจะอยู่ในลักษณะของเทศมหาชาตินะครับผมส่วนมากเขาจะได้ยินจาก จ้ามพระเวทบุญพระเวทก็จะ เทศ13กันนี่เขาบอกว่า13กันนี่ผู้ใดได้ฟังนะครับสิได้ขึ้นสวรรค์ถ้าผู้ใดบ่ได้ฟังเลยนี่สิบ่ได้ขึ้นสวรรค์เด้อครับเด้อฝากน้องๆนั้นเด้อครับเด้อเขาเทศฟังเทศจังหน่อยแน่
อ๋อเทศมหาชาติ
เทศมหาชาติเลยครับ
13กันไอ้บ่เคยได้ฟังเลยกูบ่ได้ขึ้นสวรรค์ไอ้อยู่ที่กับปรึกษาเทียบ
ครับผม
ก็เลยบ่ได้ฟัง เดี๋ยว เขามัทรีเพลงนี้อยู่ในกันที่
กันที่10แค่นั้นครับผม
เป็นเรื่องราวของ
เรื่องเล่าของ
พระเวสสันดร
พระเวสสันดรจะท่านเมียให้ พราหมณ์เฒ่าที่มาในรูป ที่แปลงมาจากพระอินทร์ครับเพิ่นเป็นพระอินทร์แปลงกายมาเป็นพราหมณ์เฒ่าเพื่อจะมาขอพระนางมัทรีครับ
อ๋อ แปลงกายเป็นพราหมณ์เฒ่าเพื่อมาขอพระนางมัทรี
ครับ
พระนางมัทรีก็คือเป็นแฟนของพระเวสสันดรบ่
แม่นครับ เป็น
โอ้ พระเวสทานเมียเลย
ทานเมีย
ในโลกอดีตกาลนี่คือเขาทานความรัก
แม่นครับ ทานความรัก
อ๋อ แต่เนาะ อาจารย์สื่อมาถึงโลกสังคมปัจจุบัน
ผมเสียดสีจักหน่อยอยู่ ว่าถ้าดีอีหลีก็คือจังซั่น แต่ว่าปัจจุบันนี้หมู่ผมบ่แม่นคนดีแบบนั้นไหมครับ
โอ้โห โคตรลึก เนื้อหาโคตรโดนใจ ครับผม แล้วท่อนกลางมันว่าจั่งใดก่อนนะ ท่อนกลาง
ท่อนหมายถึงท่อนแหล่บ่ครับ หรือว่าท่อนฮุก
บ่ เอากลาง เอาก่อน ไอ้
แรกๆ ที่เล่าเป็นนิทานเลย
บอกว่า
เอาฮันนี่
เอาฮันนี่
เอาฮันนี่ สิกล่าวถึงตอนที่สองเฮา เป็นทรงบ่คือเก่า
เออ อันนี้ละท่อนนี้ เอาฮันนี่กล่าวถึงสองเฮา
ครับผม
เป็นทรงบ่คือเก่า
ครับ
เอาว่า
ตั้งแต่มีเขาเข้ามาครับ
โอ้ ตั้งแต่มีเขาเข้ามา เอาพูดต่อครับ
ที่แรกก็ดีอยู่ มันเพลงผมก็คือจำบ่ได้ ตั้งแต่มีเขาเข้ามา
เจ้ามอง
เจ้ามองเห็นฮักแท้บ่มีค่า
เลยถิ่มป๋า
กันไว้ ซ่างหัวมัน
อ๋อ เลยถิ่มป๋ากันไว้ ซ่างหัวมัน
ซ่างหัวมันไปเลย
ย้อน เดี๋ยวนะ ซ่างหัวมัน
ครับผม <laughs> มันโดนโพดอ้าย ผมก็อยากลืมเนื้อจักหน่อย
น้ำตาหลั่งรินไหลทั้งสองแก้มเหลือใจแฮงถืกแย่งเอาเขาไป
ครับ แม่นครับ
คือสิตายตอนนี้เจ็บหลายบ่ได้เดิก
บ่ได้เดิก
เพราะว่าข่อยบ่แม่นพระเวสสันดรบ่
แม่น แม่นครับ
ในชาดกที่สิยอมยกพระนางมัทรีให้พราหมณ์เฒ่า
แม่นครับผม
อ๋อ ต่อให้เป็นพระอินทร์จำแลงลงมาก็คือเก่า บ่มีไผพรากเจ้าจากอ้ายไปได้ดอก
แม่นครับ
บ่อยากรอชาติหน้า ขอฮักเจ้าในชาตินี้ อยู่กันอีกพันปี อย่าว่าจะเจ้าอย่าหนีจากกัน โอ้โห เนื้อหา เข้าไปฟังในเพลงเขามัทรีครับ นี่คือปลายปากกาของอาจารย์ตั้มวรพล ดนตรีอาจารย์น้ำวายล้อมเดชนะครับดนตรีที่เป็นเพลงที่เป็นไวรัลตอนนี้ที่โด่งดังมาก
ครับผม
ซึ่งเป็นเพลงอีสาน ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวของความเป็นอีสานโคตรลึกเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ กัณหาชาดก
แม่นครับผม
มันไม่เคยได้ฟังเรื่องราวแบบนี้มานานแล้วมาก แล้วมาถ่ายทอดในรูปแบบของอารมณ์อินดี้ เพลงที่มีจังหวะจะโคนที่ได้ลงตัวจากอาจารย์น้ำวายล้อมเดช
ครับ
สุดครับ ณ เวลานี้ปล่อยแล้วครับ ฝากเข้าไปรับชมรับฟัง ฝากผลงานอาจารย์ตั้มวรพล เสน่ห์ดีนะครับเฟซบุ๊กชื่อ
ครับผม วรพล เสน่ห์ดี ภาษาไทยเลยนะครับ
ใครอยากได้เพลงดีๆ จากอาจารย์ตั้มวรพล ทักไปที่เฟซ
วรพล เสน่ห์ดี ภาษาไทยครับ
วรพล เสน่ห์ดี ภาษาไทยเลยนะครับ อาจารย์ตั้ม ชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ ต้องกราบขอบคุณอาจารย์มากนี่ครับ คือสัญญาลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการที่ผมซื้อไว้กับอาจารย์ตั้มวรพล สิทธิ์ทุกอย่างอยู่ที่ค่ายจอนนี่มิวสิก และจอนนี่คนนี้ใจกว้าง มีน้ำใจ ไผอยากเอาไปร้อง เอาไปร้องเลยครับ เอาไปโคเวอร์ได้เลย บ่ต้องทักมา เฮ็ดเลยน้องละ ขอให้อย่างเดียว ขอสร้างความสุขรอยยิ้มให้กับสังคมไทย ไปด้วยกันกับพี่จอนนี่ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ